อยู่กับ Mister Gamer Zaza ตัวที่หนึ่งคือเฟรดดี้นะครับที่ชอบมากวนใจเรา ตัวที่สองก็คือ ตัวที่สองก็คือ นั่นมันก็คือบอนนี่ บอนนี่นะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สามน่าจะเป็น คงจะรู้กันดีนะครับ คู่หูสามคู่ ชิก้านะครับ ชิก้า ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่จะเป็นสปริงแท็บนะครับ แต่ในภาคสี่ไม่รู้ทำไมตัวเล็กไปขยายเป็นโคนันเปล่า ตัวที่ห้านะครับ ตัวที่ห้า ตัวที่ห้าคือฟ็อกซี่นะครับ ตัวที่หก ตัวที่หกนะครับ น่าจะรู้จักกันดีก็คือ Golden Freddy นะครับ มันชอบมาตอนอะไรสักอย่างนั่นแหละ ตัวที่เจ็ด ตัวที่เจ็ดก็คือ Balloon Girl ตัวที่แปด ตัวที่แปดนะครับ ตัวที่แปดคือ Puppet ตัวนี้ผมชอบที่สุด ตัวที่เก้า เก้านะครับ เก้า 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 Balloon Boy ตัวที่สิบตืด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  คัพเค้กของชิก้านะครับ น่ารำคาญ